ครับวันนี้ทางกศน.เมืองชลบุรีนะครับเราก็ได้จัดโครงการ ทบทวนการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom นะครับให้กับ บุคลากรของเราเพื่อเตรียมความพร้อมในภาคเรียนที่ 1/64 นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าช่วงนี้นะครับพวกเราคงรู้เนาะเป็นสถานการณ์โควิดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีเราอำเภอเมืองเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงและเข้ม นะครับนั้นทำอย่างไรจะให้ที่จะเปิดภาคเรียนเนี่ย ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ได้ยังไงนะครับผมในฐานะผู้นำองค์กรนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับก็ได้ช่วยกันนะครับคิด เรื่องของโครงการนี้ขึ้น โดยอันแรกนะครับที่จริงเราจัดมา2วันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ โดยเรามีการทบทวนเรื่องของการ จัดการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีวิทยากรก็ไม่ได้ใครที่ไหนครับคนพวกเรานี่แหละครับเป็นคนรุ่นใหม่นะที่มาเป็นวิทยากรเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับให้กับพี่ๆนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาในภาคเรียนที่เราจะเปิดนี้นะครับ ใน เรื่องของการออนไลน์นะครับทางกศน.เมืองชลบุรีนะครับเราก็ได้มีการพัฒนา นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน นะครับวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างบทเรียน นำบทเรียนนี้เข้าสู่ แอปพลิเคชันซึ่งทาง ทีมงานนะครับก็ได้มีการพัฒนาขึ้นซึ่ง ทำแอปพลิเคชันนะครับ M ชนซึ่ง เราได้พัฒนาเพิ่มอีกนะครับโดยเฉพาะมี เมนูต่างๆนะครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ทาง พวกเราคุณครูนะครับเตรียมความพร้อมในการทำสร้างบทเรียนผ่านออนไลน์นะครับซึ่งเตรียมการในการเปิดการจัดการเรียนการสอนนะครับเร็วๆนี้นะครับก็หวังว่า นะครับทั้งนักศึกษาแล้วก็ พวกคุณครูนะครับรวมทั้ง ผู้ที่สนใจเข้าไปดูในแอปของเรานะครับซึ่งเร็วๆนี้จะเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับครับลองมาชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ยากไหมในใช้ตัวนี้
ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
ทำความเข้าใจก่อน
โอ้ดีครับ แล้วเป็นไงคุณครูวิทยากรเรา
วิทยากรนะคะโอเคค่ะให้ความ
ดีไหม เอาว่าไงคุณครูถึงไหนแล้วครับเนี่ย
อันนี้จะไปครั้งที่สองค่ะเป็นของระดับม.ปลายค่ะ
ครับ เป็นไงครับ
ได้ค่ะก็ได้อยู่
พอได้เนาะครับ ครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะวันนี้ดูท่าทาง ทุกคนนะครับมีความตั้งใจในการจัดการทำให้สื่อในวันนี้นะครับคิดว่า ทุกคนจะเคร่งเครียดไม่รู้เคร่งเครียดหรือเปล่านะก็ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความตั้งใจแล้วก็จะทำให้การเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนออนไลน์ให้กับนักศึกษา จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ผมมีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ